ที่สวยอย่าง
ใหม่โอวัลตินสมาร์ทรส White Malt Vanilla
คุณปายครับตอนนี้คุณศูนย์คะแนนนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อนี้เราจะให้โอกาสเขา
ใช่
เพราะว่าน้องเขาชี้มาสามคน
ครับ
เหมือนประหนึ่งปวีนาชี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหา เราก็เปรียบเทียบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เปรียบเทียบอย่างอื่นดีกว่า
ตั้งสติดีพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ข้อนี้ยากนิดนึงนะถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำถามข้อที่สองครับ
ค่ะ
มาถึงคำถามข้อที่สองเรายังคงอยู่ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์กันต่อครับกับเครื่องเล่น Volcano Slide
โอ้โหโอ้ยน่ากลัว
โดยเราจะให้น้องๆแต่ละคนปีนขึ้นไปยอดภูเขาไฟ และทำการสไลด์ลงมาซึ่งทั้งหมดเราจะให้น้องๆทำภายในเวลาสามสิบวินาทีเท่านั้น
เร็วมากเคยเล่นบ้าง
มาทายกันครับว่าน้องๆแต่ละคนจะเล่น Volcano Slide ภายในเวลาสามสิบวินาทีได้หรือไม่
โอ้ข้อนี้นี่ ยากนิดนึงนะเพราะว่าจะต้องมาทายครับว่าน้องๆแต่ละคนนะครับจะเล่นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Volcano Slide ภายในเวลาสามสิบวินาทีได้หรือไม่ผมถามก่อนพวกคุณเคยไปฮาร์เบอร์แลนด์ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยผ่านเลย
มันอยู่ตรงไหนวะ
ฮาร์เบอร์แลนด์ที่ ฮาร์เบอร์แลนด์ที่มีหลายที่มากมีใกล้ๆเราก็มีในกรุงเทพก็มีหลายสาขาและไอ้เครื่องเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกผมก็ไม่เล่นตัวผมเองปีนขึ้นไปอ่ะยังยากเลย
เราขาสั้นไงเราเล่นไม่ได้หรอก เพราะมันช่วงเลนของมันเนี่ย
คุณปายครับตอนนี้มีเด็กสามคนครับคุณได้รู้จักเด็กประมาณหนึ่งแล้วคุณอยากจะเลิกคาดเดาพฤติกรรมของเด็กคนไหนมีธัญญาริชชี่และน้ำตาลครับ
เลือกน้องธัญญาค่ะ
ธัญญา ตามเข้ามาเพราะอะไรครับ
เพราะจริงๆน้องธัญญาดูเป็นคนมีความกล้า เขาอย่างเดียวที่เขากลัวคือความมืด Volcano Slide ไม่มืด
ไม่มืด
เพราะมีไฟ
แล้วน้องเขาตัวสูงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นน้องเขาน่าจะ น่าจะเล่นเกมนี้ได้ดีอ่ะ
อ่าแต่อย่าเพิ่งคาดเดาไปว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ผมมีเบาะแสของคนนี้ให้ดูก่อนและนี่คือเบาะแสของธัญญาไปชมครับ
ชอบออกกำลังกายไหม
ชอบค่ะออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะทำให้เราเป็นคนดีด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าวันนี้มีแข่งเกมคิดว่าจะชนะหรือไม่
ไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูเคยดู รายการนี้ในทีวีบางเกมหนูก็คิดว่าทำไม่ได้ค่ะแต่หนูจะตั้งใจทำเพื่อของเล่นค่ะ
ของเล่น
เวลาต้องขึ้นที่สูงจะใช้วิธีไหนครับ
ต้องขึ้นบันไดหรือลิฟต์ค่ะ ถ้าเป็นภูเขาเราต้องปีนค่ะ
ถ้าให้แข่งปีนขึ้นที่สูงจะทำได้ไหม
น่าจะได้ค่ะเพราะก่อนพี่เขาจะให้หนูทำอะไรเขาจะสอนหนูก่อนค่ะ
โอ้ น่ารัก
โอ้เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีเหตุผลนะ
เออ
แล้วผมชอบมากเลยบอกว่าชอบออกกำลังกายค่ะเพราะการออกกำลังกายจะทำให้เราเป็นคนดี
การออกกำลังกาย
สุขภาพดี
อ๋อเขาอาจจะตกคำนี้ไป
ใช่
ครับผมก็เป็นคนดีอยู่แล้วครับ ถ้าผมชอบออกกำลังกายครับ
อ๋อใช่คุณเป็นคนดี
ครับผม
คุณกับผมเป็นคนดีทั้งคู่
ครับ
ดูกัดฟันยังไงก็ไม่รู้
คุณปายครับวันนี้คุณคะแนนศูนย์นะครับคุณคิดดีๆนะฮะผมถามครับคุณเลือกมาแล้วน้องธัญญาคุณคิดว่าน้องธัญญาเนี่ยจะเล่นเครื่องเล่น Volcano Slide ภายในเวลาสามสิบวิได้หรือไม่ตอบครับ
มั่นใจเลย
ได้
ได้
ผมขอเหตุผลนะคุณปาย
ปายชอบอย่างหนึ่งคือน้องธัญญาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองรู้สึกว่าจะชนะไหมไม่รู้สึกว่าชนะแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมแต่ขอพยายามก่อน
ดูเป็นตัวของตัวเองนะครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า
เพราะว่าตอนนี้ตรงนี้บอกว่าไม่ชอบผู้ชายก็ไม่คุยกับผมเลย นะฮะเอาแหละคุณผู้ชมครับลองคาดเดาไปพร้อมๆกันครับว่าได้หรือไม่ได้ปลายตอบมาแล้วว่าได้ไปดูเฉลยกันครับ
ธัญญาคะพร้อมจะเล่นสไลเดอร์ Volcano ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะ สู้ไม่สู้
สู้
เก่งมากถ้าพร้อมแล้วไปได้
ปีนได้ เด็กปีนง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ดูแบบ
ดูแบบ
ได้เร็วอ่ะ
อันนี้มันคือสูงที่สุดเลยนะในฮาร์เบอร์แลนด์เลยนะ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นที่ยากที่สุดเลยอ่ะ
ดูดิ
สิบหกวิเองอ่ะ
เก่งปะ
เออ
ลงไปลูกเร็ว
มีเสียงดังนะ
เอาล่ะครับน้องธัญญาเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วแต่เวลาที่ใช้ไปก็คือ
เวลาได้ไหม
ได้จริง
ยี่สิบสาม วินาทีเท่านั้นเองครับ
เร็วมาก
เร็วอ่ะ
เด็กมันไม่กลัวเลยเนาะ
เออ
สรุปแล้วน้องธัญญาทำได้นะครับ
เก่งมาก
สุดยอดจริงๆครับเก่งมากธัญญาทำได้คุณปลายตอบว่าทำได้ได้ไปหนึ่งคะแนน คุณปลายมาแล้วหนึ่งคะแนนนะครับเท่ากับทุกคนเลยนะฮะต้องรู้กันว่าให้คนอื่นตอบผิดนะครับคุณอาจจะได้เป็นฮีโร่นะฮะเหลือสองท่านครับคุณใหญ่
ครับ
กับคุณแท็กครับข้อนี้ใครจะเล่นก่อนฮะ
วันหลังเรียกชื่อผมก่อนแท็กใหญ่ เออวันหลังเรียกชื่อผมก่อน
แท็กใหญ่ครับ
เออมา
ระหว่างแท็กกับคุณใหญ่
เออ
ใครเล่นเกมนี้ก่อนฮะ
ผมเอ้ยพี่ใหญ่ก่อน
ไม่พี่พี่ให้แท็กก่อนเลย
เออ
ไปพี่ก่อนดิพี่ก่อน
เขาได้เปรียบเลยเพราะว่าเขาจะมีลูก
เฮ้ยพี่ก่อนพี่ขึ้นก่อน
ไม่เอา
ผมรอ ผมเป็นเด็กเป็นเล็กให้พี่ก่อน
ได้ได้
เอาไม่ได้งั้นผมก่อนก็ได้
เนี่ยมันทำเหมือนชีวิตจริงเลยอะ
ก่อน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 ผมเลือกก่อน
เชียร์อย่างเดียว
ผมเลือกก่อนผมเลือกก่อน
เลือกอะไรเลือกอะไรเลือกอะไร
เลือกคนกลาง
ลิชชี่ลิชชี่
ลิชชี่ลิชชี่
ลิชชี่นะครับ
ผม
โอเคครับอ่ะก่อนท้ายลิชชี่ผมให้ดูเบาะแสของลิชชี่ก่อนไปชมครับ
ชอบเรียนวิชาพละไหมครับ
ชอบค่ะได้ออกกำลังกายแล้วได้ออกนอกห้องเรียนด้วยค่ะ
คิดว่าตัวเองแข็งแรงหรือเปล่า
ไม่แข็งแรงค่ะเพราะเวลาหนูโดนฝนหนูก็ไม่สบายแล้วค่ะก็จะอามแบบนี้
เคยต้องปีนที่สูงไหม
ไม่เคยค่ะ เพราะขาหนูสั้นวิ่งไกลๆหนูยังไม่ทันด้วยเลยค่ะ
ถ้าต้องแข่งเกมปีนที่สูงจะทำยังไง
ต้องขอเวลาฝึกก่อนนะคะ แล้วก็ต้องให้เวลาหนูนะคะ
อืม
ต้องให้เวลาหนูนะคะ
ให้เวลาหนูนะคะ
คนนี้นี่มาแปลก
ครับ
ทุกอย่างดูสวนทางหมด ชอบออกกำลังชอบออกกำลังกายไหมคะ ชอบค่ะเพราะว่ามันไม่ต้องเรียนหนังสือได้ออกไปข้างนอก
ค่ะ
แข็งแรงไหมแข็งแรงไหมไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เวลาโดนฝนหนูจะป่วย ไม่ใช่แค่หนู พวกพี่ก็เป็น เออ แล้วก็เป็นคนแบบกลัวที่สูงด้วยเอาแหละคุณแท็ก
ครับ
คุณจะต้องมาวิเคราะห์เด็กคนนี้นะฮะว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่เพราะว่าสูงมากเลยนะ
รู้
อืมอ่ะคุณคิดว่าริชชี่จะสามารถเล่นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Volcano Slide ภายใน สามสิบ วินาทีได้หรือไม่ตอบครับ
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ
เอ่อวิญญาณวิญญาณลิซซี่เข้าแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวขอคิดเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ
โหย
โดนฝนแล้วเป็นยังไงคะ
ป่วยค่ะ
ไอด้วยไอด้วย
ตอบว่าลิชชี่คิดออกแล้วค่ะ
โอเค
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอเหตุผลในการตอบว่าไม่ได้คือ
คือแน่นอนว่าดูจากเกมที่แล้วเขาก็กลัวนะเกมนี้ที่สูงอีกก็กลัวนะครับ ครับผมและที่สำคัญเหมือนเหมือนเขาจะดูดูข้างนอกอะจะสู้แต่ว่าข้างในอาจจะไม่สู้ผมว่าไม่ได้
แต่เขาบอกว่าเขาอ่ะจะลองทำให้ได้นะถ้าได้ซ้อมก่อนนะ
งั้นลิชชี่ขอคิดดูก่อนค่ะ
แต่มีเหตุผลที่คุณตอบมามีเหตุผล
พลิกพลิกลิ้นใหม่มาก
เอาแหละคุณแท็กตอบมาแล้วครับว่าไม่ได้คุณผู้ชมครับลองคาดเดาพร้อมๆกันครับว่าได้หรือไม่ไปดูเฉลยครับ
น้องลิชชี่ครับพร้อมจะเล่นสไลเดอร์ Volcano ไหม
พร้อมค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้
ต้องทำเวลาให้ได้ภายในที่กำหนดนะ
ค่ะ
จิมมี่ไฟพร้อมแล้วนะครับไป
เร็วมากคล่องมากแท็กคล่องมากคล่องมาก
เฮ้ยเขาอาจจะ
ลนก่อนลนก่อนลนก่อนนี่ไงนี่ไง
เด็กมันเร็วอ่ะ
เด็กเร็วคล่อง
มุดวัดมุดวัดมุดวัดโอ้โห
เร็วมาก
เอาละครับน้องริชชี่เล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วแต่เวลาที่ใช้ไปก็คืออือหือน้องริชชี่เล่น Volcano Slide เสร็จแล้วครับแถมยังเล่นด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วอีกซะด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะใช้เวลาเล่นเกิน สามสิบ วินาทีแบบที่คุณแท็กตอบเอาไว้หรือเปล่ารู้คำตอบกันช่วงหน้าครับ น้องน้ำตาลเล่นเครื่องเล่น Volcano Slide เสร็จแล้ว แต่เวลาที่เธอใช้จะน้อยกว่า สามสิบ วินาทีหรือไม่ แล้วคุณใหญ่จะตอบถูกหรือเปล่า ช่วงหน้ารู้กัน